เพราะนั้นจะทำอะไรปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สิบสาม พฤษภาจนถึง สอง ตุลาคม เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีที่สุดของชาวลัคนาราศีธนูแล้วนะครับ อาจจะเกิดทางแยกทางเลือกเรื่องที่เราจะต้องตัดสินใจ นี่คือสิ่งที่ชาวธนูต้องรู้ มันจะมีเรื่องราวที่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องมหัศจรรย์ เรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ เกิดขึ้นทั้งดีทั้งร้าย แรงแรงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวธนูต้องเตรียมตั้งรับ เพราะจังหวะโอกาสนี้มันจะทำให้จากยาจกเป็นเศรษฐีจากเศรษฐีเป็นยาจกได้พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินปรับเปลี่ยนได้ ดาวพฤหัสย้ายครั้งสำคัญในรอบ สิบสอง ปี จุดเปลี่ยนดวงชะตาครั้งยิ่งใหญ่ ลัคนาราศีธนู ชาวธนูครับ ดาวพฤหัสคือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนู ทุกครั้งที่ดาวพฤหัสย้ายเนี่ยจึงมีผลต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูเป็นอย่างมาก เป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดครับ ครั้งนี้เนี่ยดาวพฤหัสจะย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุน ออกจากเรือนอริ แปลว่าออกจากเรือนอุปสรรค ปัญหาข้อพิพาทคดีความศัตรู สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย นี่คืออริ จะโคจรเข้าสู่เรือนปัตตนิ ปัตตนิแปลว่าการติดต่อสื่อสาร connection ปัตตนิแปลว่าเพศตรงข้ามคู่ครอง แปลว่าหุ้นส่วนนะครับ แปลว่าการเดินทาง การทำโซเชียลมีเดีย อีกทั้งดาวพฤหัสเมื่อโคจรมาอยู่ตรงนี้ สิบสาม พฤษภาคม นะครับ ถึง สอง ตุลาคมเนี่ย จะได้มาตรฐานทางโหราศาสตร์พิเศษที่เรียกว่าอุดมเกณฑ์ หมายถึงเกณฑ์แห่งความสมบูรณ์ เพราะฉะนั้น สิบสาม พฤษภาคม ถึงช่วง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยกแรกนะครับ เดี๋ยวมียกที่สอง คือช่วงหลัง ยี่สิบสาม ธันวาเป็นต้นไป นั่นยกที่สอง จนถึงพฤษภาปีหน้า เอายกแรกนี่ก่อน คือกฎเกณฑ์แห่งความสมบูรณ์พูนสุขนะ ในเรื่องอะไรบ้างครับ ในเรื่องครอบครัว ในเรื่องความรัก ในเรื่องหุ้นส่วนนะ ในทุกๆด้าน เพราะดาวประจำตัวของชาวธนูเนี่ยคือดาวพฤหัส อีกทั้งดาวพฤหัสนี้เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ พันธุแปลว่าครอบครัวญาติมิตรพี่น้อง แปลว่าบ้านรถที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ โคจรเข้าสู่เรือนคู่ครอง เรือนการเดินทาง การติดต่อสื่อสาร การทำธุรกิจ การทำการตลาด การทำโซเชียลมีเดีย จะเกิดความเจริญรุ่งเรือง อย่างถึงที่สุด เพราะนั้นจะทำอะไรปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ สิบสาม พฤษภาจนถึง สอง ตุลาคม เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีที่สุดของชาวลัคนาราศีธนูแล้วนะครับ แต่ต้องบอกชาวธนูอย่างนี้ครับ ดาวพฤหัสโคจรมาตรงนี้ ก็มีจุดอ่อนบางประการนะแม้ได้เป็นตำแหน่งอุดมเกณฑ์แต่ก็เป็นปรเกษตรปรเกษตรหรือประในทางโหราศาสตร์แปลว่าความไม่มั่นคงความไม่แน่นอนนะครับสถานการณ์คนรอบข้างตัวเราเนี่ยอาจจะเจอความไม่มั่นคงไม่แน่นอนในบางเรื่องบางประการเกิดขึ้นมาอาจจะเกิดทางแยกทางเลือกเรื่องที่เราจะต้องตัดสินใจเข้ามาได้นั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่ชาวธนูต้องรู้อีกทั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะเกิดปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ในรอบกว่าร้อยปีพฤหัสราหูเสาร์ย้ายพร้อมกันในเดือนเดียวคือเดือนพฤษภาคมเป็นดาวตรีเทพเป็นดาวยักษ์ใหญ่ทั้งสามดวงเลยนะครับอีกทั้งตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวสามดวงนี้ผัดกันโคจรเดินหน้าถอยหลังวิกลจริตรวมกันแล้วย้ายราศีถึงหกครั้งนี่คือประวัติการอีกทั้งพฤหัสจะทำมุมตรีโกณกับพระราหูนี่มันคือเรื่องราวอันทำให้ดวงบ้านดวงเมืองดวงประเทศไทยดวงโลกใบนี้จะเกิดเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญกับเศรษฐกิจกับเรื่องของการเงินกับเรื่องของสงครามเรื่องภัยธรรมชาติเรื่องคนมีชื่อเสียงคนดังมันจะมีเรื่องราวที่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องมหัศจรรย์เรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆเกิดขึ้นทั้งดีทั้งร้ายแรงแรงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับไปจนถึงปี หกแปด หกเก้า เนี่ยพอกันเลยนะโดยเฉพาะ หกแปด หลังพฤษภาไปแล้วเพราะฉะนั้นชาวธนูต้องเตรียมตั้งรับเพราะจังหวะโอกาสนี้มันจะทำให้จากยาจกเป็นเศรษฐีจากเศรษฐีเป็นยาจกได้พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินปรับเปลี่ยนได้ ถ้าชาวธนูโฟกัสดีๆโอกาสของชาวธนูเนี่ยก็สามารถใช้จุดนี้เป็นจุด springboard เพราะดาวพฤหัสคือเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเทพเจ้าแห่งปัญญาจักรพรรดิมหาราชาแห่งดวงดาวฝ่ายสุปเคราะห์ผู้เปิดประตูบุญให้มนุษยชาติและเป็นดาวประจำตัวของชาวธนูพ้นจากเรือนอริเรือนที่ร้ายที่สุดเข้ามาเล็งดวงชะตาและเป็นอุดมเกณฑ์เกณฑ์แห่งความสมบูรณ์อย่างที่บอกไปแล้วนะครับสิบสามพฤษภาคมถึงสองตุลาแต่หลังสองตุลาถึงยี่สิบสามธันวาก็ต้อง safety first ไม่ประมาทช่วงที่ธนูไม่ควรประมาทในปีนี้คืออะไรคือตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันที่สิบสามพฤษภาหลังสิบสามพฤษภาถึงสองตุลาโอเคเลยแต่สองตุลาถึงยี่สิบสามธันวาต้องกลับมา safety first ปลอดภัยไว้ก่อนอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะเพราะฉะนั้นดวงชะตาของชาวธนูคนที่โสดที่อยากมีคู่จะเจอคู่ดีได้ไหมจะมีคนเข้ามาไหมก็ช่วงนี้เลยครับสิบสามตุลาถึงสองตุลาคมจะเปลี่ยนงานจะทำธุรกิจอยากจะประสบความสำเร็จจะทำช่วงไหนดีอาจารย์ซัน สิบสามตุลาถึงสองตุลาคมการเงินโชคลาภมีโอกาสไหมช่วงเดียวกันเลยครับสิบสามตุลาถึงสองตุลาคือช่วงที่ดีที่สุดของชาวลัคนาราศีธนูนอกนั้นปลอดภัยไว้ก่อนอย่าทำอะไรสุ่มเสี่ยงครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูใครที่ยังไม่ดู อี พี พระราหูย้ายก่อนหน้านี้ต้องไปดูนะครับสำคัญไม่แพ้ดาวพฤหัสและ อี พี ถัดไปเดี๋ยวผมจะทำเกี่ยวกับเรื่องของพระเสาร์ย้าย เพราะปีนี้เป็นปีเดียวปีแรกในรอบเป็นสิบ สิบปีเลยที่ผมต้องทำการย้ายของดาวใหญ่ นะเป็นคลิปใหญ่ อี พี ใหญ่แบบนี้ครบทั้งสามดวงดาวนั่นเองครับชาวราศีธนู เข้าสู่ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดแล้วครับขอให้ทุกท่านทุกคนตั้งใจฟังนะครับใน อี พี นี้ผมจะมาเผยเคล็ดลับห้าเคล็ดลับทำบุญเพื่อเสริมดวงหนุนดวงชะตาหลังดาวพฤหัสย้ายสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านหลังจากนี้จะได้เฟื่องฟูจะได้เกิดสิ่งที่เป็นสุภวะมงคลอย่างเต็มที่ส่วนสิ่งที่ เลวร้ายสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายที่คาดว่าที่คิดว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ในดวงชะตาของท่านจะได้ผ่อนหนักเป็นเบาเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีมีห้าข้อครับที่ทุกท่านสามารถนำไปใช้และสามารถไปทำได้ด้วยตัวเองข้อแรก ขอให้ กัลยาณมิตรของผมทุกคนหลังดาวพฤหัสย้าย ซึ่งต้องตรงกับวันที่ สิบสาม พฤษภาคมเท่านั้นนะครับการทำให้ได้ผลทั้งห้าข้อนี้ต้องทำในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีเป็นต้นไปเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น หนึ่งทุ่มสิบเก้านาทีในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมต้องทำห้าเรื่องนี้ครับข้อแรกครับไปเช่าพระพุทธรูปปางสมาธิหน้าตักเก้านิ้วเนื้อทองเหลืองหรือเนื้อเงินก็ได้นะครับเนื้อทองเหลืองจะถูกกว่านะหน้าตักเก้านิ้วขึ้นไปเพื่อถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ดาวพฤหัสจะย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุนเป็นช่วงจังหวะเวลาการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงและทำไมต้องทำในช่วงทุ่มกว่าเพราะมันเป็นช่วงที่ดวงดาวทอแสงกลางวันเนี่ยสุริยเทพคือพระอาทิตย์เปล่งประกายลบล้างรัศมีดวงดาวหมดเพราะนั้นต้องช่วงกลางคืนเท่านั้นนะครับถวายพระพุทธรูปปางสมาธิแทนด้วยเทพพระพฤหัสเทวานะถวายบุญให้เทพพระพฤหัสเทวาอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าการบัญชีเทวดารักษาเราในวาระที่ดาวพฤหัสย้ายราศีเป็นการเปิดดวงข้อที่สองนะครับถวายผ้าไตรจีวรนะข้อแรกเนี่ยถวายพระพุทธรูปปางสมาธิหน้าตักเก้านิ้วเป็นพุทธบูชาข้อที่สองถวายผ้าไตรจีวรแก่พระสงฆ์สิบเก้ารูปนิมนต์พระสงฆ์สิบเก้ารูปถวายผ้าไตรจีวรนะครับร่วมกันทำหลายคนได้หรือมาร่วมกับผมทำได้นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายผมจะบอกว่าผมทำที่ไหนเวลาอย่างไรเลิกอย่างไรมาร่วมกันได้ข้อที่สามครับขอทุกคนเตรียมสังฆทานสิบเก้าชุดเป็นสังฆทานจัดด้วยมือตนเองนะครับคือสดใหม่ไม่ซื้อแบบสำเร็จรูปครั้งปีครั้งเดือนถวายแด่พระสงฆ์เป็นสังฆบูชา สิบเก้า ชุด สิบเก้า เนี่ยคือกำลังของเทพพระพฤหัสเทวานะครับ ข้อที่สี่นะ ข้อที่สี่เนี่ยสำคัญมากๆนะครับ เรานิมนต์พระสงฆ์สิบเก้ารูปมาแล้วมาถวายพระพุทธรูป พระไตรจีวรสังฆทาน เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ตามข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม เพราะฉะนั้นข้อที่สี่เนี่ยเราต้องนิมนต์พระสงฆ์ทั้งสิบเก้ารูปเนี่ยเจริญพุทธมนต์ หรือพูดภาษาง่ายๆคือสวดมนต์ บทธรรมจักร บทรัตนสูตร และบทอันเป็นมหามงคลบทอื่นๆ ตามแต่ที่ท่านจะเมตตาแต่บทธรรมจักรนะครับ กับบทรัตนสูตรเนี่ยต้องเอ่อให้ท่านเจริญพระพุทธมนต์เพื่อทำน้ำพระพุทธมนต์ปะพรมน้ำมนต์ล้างโทษทันล้างสิ่งไม่ดี เพิ่มพลังกายพลังใจเสริมดวงชะตาให้กับเราทุกคนทุกท่านนะครับ ข้อที่ห้าครับหลังจากที่ได้ ถวายพระพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานให้ท่านเจริญพระพุทธมนต์เรียบร้อยตามข้อที่สี่แล้ว ข้อที่ห้าคืออยากให้ทุกคนเนี่ยไปปล่อยปลาหนึ่งร้อยสิบเก้าชีวิตเลขสิบเก้าเนี่ยคือเลขของกำลังพระพฤหัสเทวาจึงต้องลงด้วยเลขสิบเก้าที่ต้องทำในวันที่สิบสามพฤษภาเป็นวันที่ดาวพฤหัสย้ายราศีเปลี่ยนราศีตามตำราโบราณทำให้ได้ผลต้องทำตรงวันเท่านั้นซึ่งพฤหัสย้ายครั้งนี้ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่คือทั้งห้าข้อหลังจากทำแล้วถวายบุญกุศลให้คุณบิดามารดาครูบาอาจารย์เทพเทวดาที่คอยปกปักรักษาอุทิศบุญกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าการบัญชีให้คอยปกปักรักษาขันธ์ห้าธาตุสี่อายตนะหกดวงจิตหนึ่งแห่งข้าพเจ้าในปัจจุบันชาติสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครองเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายอโหสิกรรมอธิษฐานจิตให้ดวงเปิดให้เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับอันนี้คือเคล็ดลับที่ท่านทำได้เองง่ายๆแต่หลายคนบอกว่าอาจารย์ โอ้โหมันเยอะมันวุ่นวายมันใช้เงินเยอะพระสงฆ์นิมนต์สิบเก้ารูปไหนจะถวายซองปัจจัยมาเจริญพุทธมนต์จะสถานที่เอ่ยถวายดอกไม้เอ่ยนะเพราะว่านิมนต์พระสงฆ์มาก็ต้องถวายดอกไม้ดาวเรืองด้วยนะลืมบอกอีกหนึ่งอย่างดอกไม้ดาวเรืองเป็นสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองพวงมาลัยกรดอกไม้ดาวเรืองนะครับเอาละถ้าทุกคนมองว่ามันยุ่งยากและอยากให้มีใครที่นำทุกท่าน ทำบุญในครั้งนี้อย่างถูกต้องตามโบราณประเพณีเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลอย่างเต็มที่และอยากจะร่วมมาเป็นมหากุศลมหากุศลคือการร่วมกันทำเยอะๆเป็นร้อยร้อยพันพันคนมันจะมีกำลังมากกว่าเราไปทำคนเดียวก็เรียนเชิญทุกท่านทุกคนครับผมอาจารย์ซันมหาทศดาราได้จัดพิธีการบวงสรวงรับดาวพฤหัสย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุนมีทั้งพิธีสงฆ์และพิธีบวงสรวงเริ่มจากพิธีสงฆ์ก่อนผมจะนำทุกคนนะครับรับการเจริญพระพุทธมนต์จากพระสงฆ์สิบเก้ารูปที่วัดทรัพย์สโมสรกรุงเทพมหานครเขตหนองจอกนิมนต์พระสงฆ์สิบเก้ารูปเจริญพุทธมนต์บทที่ได้คัดมาแล้วนะแล้วก็สวดนพเคราะห์เสริมดวงชะตา ระหว่างพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ผมจะขึงสายสิญจน์ตะข่ายเพชรร้อยแปดเส้นนะรวมกันเป็นเส้นหนาๆหนึ่งเส้นเนี่ยแต่จริงๆแล้วเป็นเส้นด้ายเล็กๆเนี่ยร้อยแปดเส้นกำลังพุทธคุณห้าสิบหกธรรมคุณสามสิบแปดสังฆคุณสิบสี่ตามตำราโบราณโยงลงที่ศีรษะทุกคนติดยันเทพพระพฤหัสเทวาติดยันเกาะเพชรเสริมดวงชะตาเปิดดวงชะตาขับไล่สิ่งอัปมงคลออกจากดวงชะตาทุกคนหลังจากพระสงฆ์เจริญมหาพระพุทธมนต์เสร็จจะถวายพระพุทธรูปผ้าไตรจีวรสังฆทานและจะร่วมกันปล่อยปลาลอยเคราะห์ผมจะนำทุกคนอธิษฐานจิตเปิดดวงชะตาเป็นการลอยเคราะห์เปิดดวงเสร็จพิธีสงฆ์จะมีการกรวดน้ำแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลครั้งใหญ่จากนั้นเราจะไม่จบเพียงเท่านี้เราจะร่วมกันครับเราจะร่วมกันบวงสรวงพระพฤหัสเทวาย้ายราศีอัญเชิญเทพพรหมเทวดาทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลลงมารับทราบในวิถีที่เราตั้งใจบวงสรวงด้วยของอันเป็นมหามงคลที่ไม่ทำลายสรรพชีวิตไม่ผิดต่อเบญจศีลศีลทั้งห้าข้อทั้งสิบเก้าอย่างพร้อมทั้งบายสีหลักเก้าชั้นบายสีต่อบายสีเปิดโลกเปิดบารมีบายสีอันเป็นมหามงคลตามตำราโบราณอย่างยิ่งใหญ่จะมีพิธีเบิกพระแม่ธรณีเปิดพระแม่ธรณีเปิดธรณีสารมีพิธีการรำบวงสรวงนะครับมีพิธีการบวงสรวงอ่านองค์การระหว่างที่อ่านองค์การบวงสรวง รวมถึงสวดในการบวงสรวงครั้งนี้จะเป็นการเปิดดวงสะบัดเคราะห์รับโชคทุกคนจะมีเทียนเทียนอาคมเทียนอักขระเทพพระพฤหัสเทวาผูกด้วยดวงชะตาของท่านจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดเป็นจำเพาะส่วนตัวผูกที่เทียนดวงชะตาสายสิญจน์ผูกที่ศีรษะโยงด้วยสายสิญจน์เทพพระพฤหัสสายสิญจน์ยันเกาะเพชรเป็นการเปิดดวงชะตาขอพรเปิดสิ่งที่ติดขัดให้ชีวิตของทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จในพิธีครั้งนี้เราจัดที่วัดทรัพย์สโมสร สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พิธีจัดอย่างยิ่งใหญ่รับจำนวนจำกัดนะครับไม่มีวันปิดรับแต่ถ้าเต็มปิดรับทันทีนะครับใครอยากจะร่วมพิธีในครั้งนี้ซึ่งเป็นพิธีใหญ่นะครับพระราหูย้ายพฤหัสย้ายเสาร์ย้ายถือเป็นพิธีใหญ่มากเรามาร่วมทำบุญร่วมกันเรามาร่วมบวงสรวงขอพรเทพพระพฤหัสร่วมกันเรามาปังมาเฮงมาเจริญรุ่งเรืองมาสร้างคุณงามความดีไปพร้อมๆกันช่วงท้ายเราจะสวดมหาจักรพรรดิเราจะสวดพระคาถาเงินล้านปรับภพภูมิดวงชะตาเปิดดวงเปิดทรัพย์ขอทิพยสมบัติแห่งวังบาดาลขอทิพยสมบัติแห่งเมืองสวรรคโลกเมืองพรหมโลกเพื่อเปิดความสำเร็จให้ทุกท่านทุกคน แล้วเรามาพบกันในงานพิธีนะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีแต่เปิดให้คนเข้าร่วมงานเนี่ยตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาไม่มีการรับหน้างานนะครับใครอยากจะเข้าร่วมพิธีต้องจองทาง ไลน์แอดเท่านั้นนะครับแล้วพบกันในงานพิธีครับสวัสดีครับ